สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ในเวลานี้ในตอนนี้ ไพ่อยากสื่ออะไร Key on a Ring กับความรักความสัมพันธ์ สวยงามมาก <laughs> Wedding Rings ไม่สวยงามได้อย่างไร เกิดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ขอให้คุณเชื่อมั่นกรี๊ดสิคะ กรี๊ดมากๆเลย Higher Commitment Twin Flames Dragonfly Wedding Ring Key on a Ring คุณรู้ไหมว่า Separation Thinking about you Missing you ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่ คิดเกี่ยวกับคุณ คิด คิดเกี่ยวกับคุณ ในเวลานี้ในตอนนี้ คิดเกี่ยวกับคุณไปในเรื่องราวของอนาคตในการพบเจอกัน ในการมั่นหมาย ในการขยับสถานะความสัมพันธ์ ในการเติบโต คิดกับคุณแบบผู้ใหญ่ คิดกับคุณแบบจริงจัง จนถึงขั้นแต่งงาน สร้างครอบครัว อยู่ด้วยกันแบบอุดมสมบูรณ์ความสุข ใช้เวลาบั้นปลายชีวิตด้วยกันนะคะ หรือว่ากำลังที่จะได้พบเจอความรักที่สมบูรณ์แบบในแบบที่คุณเป็นและเขาเป็น สิ่งที่เห็นในความรักเวลานี้ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอใครบางคนที่เป็นคนที่ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอแค่คืนเดียว แค่ชั่วข้ามคืน มันเป็นแรงดึงดูดความรักความสัมพันธ์ ที่จะทำให้การที่เราอาจจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เราอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อที่จะได้เจอ เราอาจจะรู้สึกว่า เป็นตัวเลือกหรือเปล่า เป็น one night stand หรือเปล่า เป็นอะไรแบบนี้มันมันเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่รวดเร็ว เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ไว้ว่าทุกอย่างที่คุณกำลังเจอ Light Heart Things coming to light and heal ทุกคน ความรักที่ Union and Marriage Soul Connection Everlasting Love คุณกำลังได้เจอความรักที่นิรันดร์ ความนิรันดร์ที่ไม่ได้มาแค่เวลาปีสองปี ไม่ใช่สามปี ไม่ใช่สี่ปี ไม่ใช่ห้าปี แต่มันคือนิรันดร์จนตลอดชีวิตนั่นเอง ช้าๆ ใจเย็นๆ คุณกำลังได้สัมผัสกับความรักพลังงานของ การเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของความรักความผูกพันจริงๆ และคุณกำลังได้เจอพลังงานของ Twin Flames ใครบางคนที่จะทำให้คุณได้เห็นพลังงานหยางในตัวตนของเขาที่มากระตุ้นคุณ หรือใครบางคนที่เป็นพลังงานหยินนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอพลังงานหยินที่มากระตุ้นความรู้สึก energy ของคุณ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง ใช้หัวใจของคุณในการที่จะเป็นแสงสว่างของตัวเอง หัวใจที่แสงสว่าง จิตวิญญาณที่แสงสว่าง ความดีคุณค่าในตัวตนของคุณสะท้อนถึงความรักครั้งนี้ คุณจะออกไปจากความรักที่เป็น toxic ความรักที่เป็น bad relationship คุณต้องเข้มแข็งตัวคุณเอง เดินก้าว เป็นโสดอย่างมีอิสรภาพให้ได้ เพราะสิ่งที่คุณรอมันคุ้มค่ามากๆ และบางท่านในที่นี้คุณกำลังได้เจอใครบางคนแล้วที่ตอนนี้สถานการณ์คุณและเขาคือการแยกกัน นิ่งกันอยู่ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดเกี่ยวกับคุณ และนี่คือสัญญาณของการมั่นหมาย สำหรับ ทุกๆท่านเลยนะคะ มั่นหมาย wedding รักไม่มีเงื่อนไข ความรักของคุณที่เป็น step ของความสัมพันธ์ยังคงอยู่ heartbroken มีใครในที่นี้ ที่มีการแยกห่างแยกห่างของคำว่า เสียใจบางอย่างนะคะ ใจเย็นๆค่ะทุกคน คุณกำลังได้เรียนรู้กับความรักความผูกพันที่คุณไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่า Light Heart กับคำว่า Soul Contract มันเป็นยังไง กับคำว่า Twin Flame มันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นความรักที่ลึกซึ้ง ความรักที่จะทำให้คุณได้เข้าใจอะไรในเรื่องราวของอารมณ์ ในเรื่องราวของเหตุผล ในเรื่องราวของความจริง การแสดงออกความรู้สึก การแสดงออก คำพูด ภาษากาย การซื่อสัตย์เคารพและให้เกียรติที่ออกมาจากตัวตนของคุณอันดับแรกเลย และคุณจะได้สัมผัสกับใครบางคนที่สะท้อนพลังงาน ของคำว่ารักนิรันดร์ให้กับคุณ Everlasting Love คำนี้สวยงามมากๆนะคะ มาดูว่าใครที่คุณกำลังได้เจอ ไพ่อยากออกมา The Moon Judgment ใครที่คุณกำลังได้เจอคะ ใครที่คุณกำลังได้เจอเขา Five of Pentacles คุณกำลังได้เจอใคร มีใครบางคนรอคอยคุณคิดถึงคุณหนักมาก มีใครบางคนเป็นที่รักของคุณหวงแหนคุณหนักมาก King of Wands อาจจะมีใครเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่ เป็นครั้งแรกของ การเพิ่งเจอ ยังใช้เวลาไม่นานมากพอ ต้องบอกว่าคุณ คุณมีเสน่ห์มากๆ และเขาก็ดูหวงแหนคุณมาก และอยากที่จะแบบว่าเดินความสัมพันธ์กับคุณ แบบ เร็ว แต่มันเร็วไม่ได้ มันเหมือนกับมีพลังงานอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณ ซึ่ง ซึ่งงดงาม ซึ่งดูดีมีเสน่ห์ ซึ่งเข้าถึงยาก ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาหาคุณจริงๆ สำ- สำหรับ หนึ่งพลังงานในตรงนี้นะคะ ว่ามีใครบางคนเป็นความรักความผูกพันที่รอคอยการกลับมาขยับสถานะความสัมพันธ์ เปิดใจพูดความจริง กระตุ้นพลังงานนะคะ สปาร์คบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ทีนี้สิ่งที่คุณกำลังได้เจอ คุณกำลังเจอใครที่เขาเก่ง smart เป็นผู้นำ ระดับผู้นำขึ้นไป หรือเป็นคนที่ฉลาด มาก มีเสน่ห์ ดู friendly มีบุคลิกภาพดี ดูเท่ ดูเซ็กซี่ และดู ฉลาดในการวางแผน ฉลาดในการที่จะ คือจะเข้าหาคุณ จะจีบคุณต้องวางแผนมาเป็นอย่างดี แล้วก็คิดเยอะด้วยนะคะ คิดเยอะ คิดมาก แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่าย จะจีบคุณก็ต้องจีบให้ได้ ความดื้อ ความอีโก้ ความเฉลียวฉลาด ความเป็นตัวตนของเขา ความเป็นตัวของเขาเอง นะคะ แล้วความฉลาดความเก่งของเขา หรือว่าความที่เขาเป็นคนที่ independence เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่มีพื้นที่ มีโลกเป็นของตัวเองแบบนี้ เขาจะต้องคิดหนักและวางแผนมาเป็นอย่างดีที่จะจีบคุณแล้วก็เข้าหาคุณ และเขาคนนี้จะไปอย่างช้าๆด้วยนะคะ อาจจะเข้าหารวดเร็ว เป็นบางจังหวะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง พูดในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง แต่ จะมี timing ของการช้าลงด้วยในความสัมพันธ์ คุณกำลังเจอใครบางคนที่เป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ คุณกำลังเจอใครที่เขา smart อย่างที่บอก เป็นตัวของตัวเอง เก่ง มีวิสัยทัศน์ในการวิเคราะห์ การตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ทำอะไรรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่น หรือว่าชอบแต่งตัว เขาคนนั้นคือใครที่คุณกำลังได้เจอ เขาคนนั้นคือใครที่คุณกำลังได้เจอ พลังงานธาตุดิน The Wheel of Fortune Five of Wands ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ Two of Cups Knight of Pentacles Two of Cups ใครบางคน คนคนนี้คิดหนักมาก คิดเยอะมาก ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนเดิมที่ผ่านมา Ace of Swords Nine of Cups เขาอาจจะเคยมีความเสียใจ อาจจะมีความกังวล มีความกลัว แล้วอยู่อยู่ในตัวอยู่ในตัวแล้ว แต่ว่าพอเขามาเจอคุณเขาก็รู้สึกว่ายิ่งมีความกังวลนะคะ ยิ่งมีความกลัวนะคะ หนักเข้าไปอีกนั่นเอง อาจจะด้วยความแบบเอ่อไม่มั่นใจนะคะ ด้วยพลังงานของคุณอาจจะมีเสน่ห์มาก เป็นตัวของตัวเอง เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ดูจริงจัง แล้วก็ทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าเข้าถึงยากอะไรแบบนี้ แต่เชื่อว่านี่คือสัญญาณของโชคชะตาและพรหมลิขิตทำให้คุณได้เจอกับเขา และทุกอย่างกำลังกำลังเดินไปอย่างช้าๆนะคะ ด้วยระยะเวลาบททดสอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บททดสอบของจักรวาลด้วยของพลังงาน Twin Flame และเชื่อว่าเขาคนนี้กำลังวางแผนที่จะได้เป็นความรักเป็นคนรักของคุณนะคะลองเป็นความรักที่แบบระยะยาวความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยจริงๆ คุณกำลังได้เจอใครที่แตกต่างมาก แล้วก็วิเศษที่สุดเลยทีเดียว มาพร้อมกับโชคชะตาการ support นะคะ เม็ดงานงานมั่นนะคะ แหวนมั่นเม็ดโตๆอะไรแบบนี้เลยนะคะ และเขามีเป้าหมายมากๆที่จะเข้ามาหาคุณโดยไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด และเชื่อว่าคุณกำลังพบเจอใครที่เป็นพลังงานของคู่แท้จริงๆ ที่เป็นรักนิรันดร์จริงๆ เพราะคนคนนี้มีเป้าหมายที่โดดเด่นและชัดเจนมากๆ ไม่ยอมแพ้แต่ต่ออะไรง่ายๆนะ คุณกำลังเจอใครที่ดูดีมีเสน่ห์และเซ็กซี่เหลือเกินนะคะ และสำหรับใครที่กำลังคิดถึงคุณ คิดเกี่ยวกับคุณนั้น เขากำลังวางแผนที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกับคุณการเปิดใจในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ใจเย็นค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะออกมาคลี่คลายสู่ทิศทางของเรื่องราวนั้นๆ ว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์ไหมหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับบางท่านที่มีปัญหา ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ